ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน กล่าวถึงคนมองเราเรามองคนด้วยความรู้สึกแย่ๆไอ้เขามองเราด้วยความรู้สึกแย่ๆเนี่ยบางทีเราไม่มองไม่เห็นตาเขานะ ไม่เห็นความรู้สึกของเขาบางทีเขามองเงี้ย เงี้ย ที่เขามองด้วยความรู้สึก <laughs> เพราะอะไรท่าน เพราะเขา เขาต้องมีอะไรคิด ถ้าคนเขามองเงี้ยนะท่าน เนี่ยทำท่าเงี้ย <laughs> ระวัง ท่านต้องระวังเลย หัดดูสายตาคนซะบ้าง ว่าเขามองเรายังไง อาตมาจะบอกว่า รวยทำเป็นจนน่าสมเพช จนทำไปรวยน่าเวทนาปะโถคนจน ทำตัวเป็นคนรวยมันน่าเวทนา มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ เราดูเครื่องใช้ไม้สอยของคนบางคนเถอะ ทำไปรวย อาตมาเคยบอกว่า มีงานศพหนึ่ง รู้จักกันก็ไปงานศพ แม่ <laughs> ลูกหลานงานศพหลานงานศพหลานหลานผู้ตายใส่ทองมาสามเส้นซ้อน แล้วถามว่าทำไมใส่ทั้งสามเส้นล่ะ เดี๋ยวก็จะว่าเราไม่มีลุงลุง <laughs> โอ้ นึกในใจว่า มึงจะแสดงความมั่งมีอีตอนที่ญาติมึงตายเนี่ยเหรอ แล้วคนอื่นเขามองยังไงล่ะ ถ้าผู้ชมก็เหมือนกัน เวลาเรามองคนอื่นเนี่ย ถ้ารู้สึกยังไงจนทำเป็นรวยมันน่าสมเพชนะ ไอ้ที่ของปลอมทั้งหมดที่คนใช้กันอยากจะเทียบคนอื่นเนี่ยมันน่าสมเพช อีกาเนี่ยอ่าเอาละเอาขนนกยูงไปประดับตัวเองเนี่ยมันน่าสมเพช ไม่มีใครเขายินดีด้วยหรอก แต่แต่หัวจดเท้าเนี่ย เขามองออก เอาที่มันพอเหมาะพอเหมาะแก่ตัวเรา อัตตัญญูตารู้จักตัวเองเสีย ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง เขาก็มองเราอย่างสมเพช เพราะฉะนั้นคนเราถ้ารู้จักตนเองเราก็จะกินใช้อยู่ อย่างพอเหมาะพอสม เขาฝึกกันอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าฝึกว่าเราจะต้องไปเทียบเขา ไปเท่าเขา ไม่มีทางหรอกท่าน แล้วสิ่งที่เรากินเราใช้เราอยู่นะที่จะเอาไปออกแสดงตัวสู่สังคมนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เขามองเราแบบ <laughs> น่าสมเพช อย่าให้เขามองเราแบบนี้ท่าน ถ้ามองแบบนี้ท่านสายตาที่เขาสมเพชเนี่ย เป็นสายตาที่ถ้าท่านมองแล้วท่านจะปวดร้าวที่สุด